สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเซลล์แป๋วนะคะ จาก yanmar ห้างหุ้นส่วนจำกัดขวัญใจการเกษตรจังหวัดอุดรธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แป๋วมีรถแทรกเตอร์ EF725T มานำเสนอนะคะ รถแทรกเตอร์คันนี้เหมาะแก่งานไร่มากเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ รถแทรกเตอร์ yanmar EF725T นะคะ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงถึง 3 ชิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยจ้า ส่งงวดใหญ่นะคะ นาน 10 ปีนะคะ แล้วก็ชำระงวดใหญ่ปีแรกนะคะ มีนาคม 2568 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาหาแป๋วได้นะคะ เบอร์โทรและ ID Line ค่ะ 088-557-3988 นะคะ ในส่วนของลูกค้าที่สะดวกนะคะ เข้าไปชมที่สาขาหรืออยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ สาขาบ้านผือนะคะ จะอยู่ที่เยื้องกับปอสโปนะคะ เบอร์โทร 0864650995 นะคะ จะเจอเซลล์อาร์มประจำอยู่ที่สาขาค่ะ ก็ใครสะดวกนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาแป๋วได้หรือเซลล์อาร์มได้นะคะ ค่ะ เข้าไปดูที่สาขาได้เลยค่ะ อะไรมีพร้อมบริการนะคะ ทีมช่างมีพร้อมบริการ yanmar อุดรธานีค่ะ